พอหม้อซึ้งนะครับ น้ำเดือดแล้ว เราก็ใส่ปลาดุกนะครับ ที่ใส่ภาชนะนะ ฟอยล์นี่แหละ ลงมานึ่งเลย ปิดฝาไว้นะครับ นึ่งจนกว่าจะสุกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่อยๆ นะครับ อาหารเย็นเชฟพลวันนี้นะครับ เป็นห่อหมกปลาดุกฝีมือเมียนะครับ แต่วันนี้เราไม่ใช้ใบตองนะครับ เพราะไม่มีนะฮะ วันนี้ใช้ถ้วยฟอยล์แทนนะครับ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ พริกแกงก็มี ข่า ตะไคร้นะครับ หอมแดง กระเทียมนะครับ พริกขี้หนู ตำให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์นี่คือข้าวเหนียวนะครับ ที่แช่น้ำไว้นะครับ แล้วก็โขลกรวมกันนะ แล้วเราก็มาปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า ผงชูรสนะครับ น้ำปลาเล็กน้อย มันก็ได้แล้วนะครับ เพราะว่าน้ำปลาร้านี่เขาปรุงรสมาแล้วนะครับ แล้วเราก็จะใส่พวกกะหล่ำนะครับ รองพื้นนะครับ แล้วก็จะมีผักชีลาว ใบแมงลัก พอหม้อซึ้งนะครับ น้ำเดือดแล้ว เราก็ใส่ปลาดุกนะครับ ที่ใส่ภาชนะนะ ฟอยล์นี่แหละ ลงมานึ่งเลย ปิดฝาไว้นะครับ นึ่งจนกว่าจะสุกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่อยๆ นะครับ เอ้า เชฟพลนะครับ ไม่คุยเยอะ มาแดกเลย นี่ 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 เทเลย <laughs> อันนี้ผักนะ กลับหน้าหน่อย <laughs> ปลาจะได้ขึ้นข้างบนนะครับ นี่ เป็นไง ปลานี่ชิ้นเบ้อเร่อเฮิ่มเลยนะ นี่ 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 ปลาดุกนะฮะ โอ้ อันนี้อีกนะฮะ กิโลครึ่งอะปลาดุก แล้วก็นี่ก็ผักครึ่งไร่นะ อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวหอมๆ แม่ฝากให้มาให้นะฮะ จากบ้านนอกนะ เอาแดกเลย โอ้โห ข้าวเหนียวนี่ยังอุ่นๆ เลยนะฮะ วันนี้นะครับ บรรยากาศดีนะ เหมือนฝนจะตกหรือไงไม่รู้นะ แมลงเม่าบานวันนี้ แต่ก็กินได้อยู่นะ เอา ปลาดุกชิ้นโตกับข้าวเหนียวนะ ปลาดุกชิ้นโตกับข้าวเหนียวนะ รสชาติลงตัวเลย รสชาติมันจะออกกลางๆ นะฮะ ไม่เผ็ดมาก ไม่เค็มมากนะ นี่ ใส่กับข้าวเหนียว อื้อหือ ปลาดุกชิ้นโตนะ กับข้าวเหนียวนี่ โอ้โห <laughs> นี่ อื้อหือ นี่ลูกโดด แตง คือดีอ่ะ ข้าวเหนียวก็อ่อน ชิ้นโตๆ เลยปลาดุก นี่ อื้อหือ อื้อหือ มีผักด้วยนะ เขาใส่กะหล่ำ ผักชีลาว นี่ ปลาดุกนี่ชิ้นโตๆ เลย ฮะ อิ่มแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ให้เชฟพลด้วย ขอบคุณครับ บ๊ายบาย